อยากเจอคนจริงใจละมีไหมแถวนี้ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออนั่นไอ้หมูหันจะยกมือเด้อ <laughs>
<laughs>
เอาพี่น้องมาฟังราคากันค่ะ
ราคาครับ
แม่ลูกสาววิโก้2 ล้าน หัวโล้นๆค่ะ แม่อสมเปิดไว้52,000 บาทค่ะ
52,000 บาทครับตอนนี้นะหมูหันมาที่คอกงัวของธนเดชฟาร์มครับหรือว่าฟาร์มของแม่อสมโมหาพี่ครับตัวนี้นะครับบนบอกแล้วว่างัวเขามาหลายพี่นะครับบอกว่าหลายอีหลีพี่น้องครับแล้วก็ราคาเริ่มต้นที่10,000ต้นๆพี่นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเบิ่งแล้วเขาเจ้าเตรียมงัวไว้หลายแล้วแต่บ่เห็นอสม
จ้าได้ลูก
มื้อนี้เขาไปใส่นอพี่น้องแม่อสมนะครับ คือปล่อยงัวมาหากินนั่นกล้วยเคียงแล้วมื้อนี้เนาะพี่น้องครับมาหลักเบิ่งก่อนนะครับ เอา
สาวชาวนาภาวะอาวรณ์ ล้มตัวนอนภาวะทุกวัน หนีไกลตาจากนาเข้ากรุง ลงน้ำปรุงแสงสีลาวัน ได้เข้ามาว่ามีเมียแฟชั่น ได้เข้ามา
เอาจ๊ะเอ๋คุณแม่
ไป <laughs> เอาบัดดีจ้าพี่หมูหัน
เป็นยังไงคือนัดผมมาคือบ่
โอ้ ยมาตะหึง
มาแล้วบ่เห็นคนจะคนเห็นแต่งัวว่าสิลักไปอยู่
โอ้จะว่าเตรียมงัวไว้เท่าฝากกะแหล่แล้วว่าหักหน่อไม้ไว้ใส่ไอ้หมูหันเมียแกงกะหน้าสันดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาคือบ่สับเอาคือหักเอาเลยคุณแม่
มันเป็นหน่อไม้หักพี่น้อง
ฮะ
สวนเกษตรผสมผสานแม่อสมมาเบิ่งนอนในเปียมาพิดสู้พี่น้องเขาเบิ่งอ้าย
โอ้
เป็นไม้ไผ่เลี้ยง
อัน มา โอ้ปาด
จ้า ว่าเอาไว้ถ่าอ้ายนั่นล่ะ เนี่ยฝากเนี่ยตอนมาหากันมีบ่อื่นน่าอยู่น่ากินพี่น้องเอ้ย
คุณแม่เอาสมว่าคือปากหวานแทนเนาะ <laughs>
เพีย ห่อนครับพี่น้องป้าพ่อแกงไปไอ้นี่
ไปเบิ่ง
จ้าฝนกะสิตกพามาเอาหน่อไม้สักก้อน อุ้ยพี่นอนหนึ่ง สะอ่อนเด้
อันไอ้บอกความจริงสิเสือบ่
ว่าจังไดไอ้
แม่มากินหน่อไม้
เนี่ยอยากกินหน่อไม้
แม่มากินหน่อไม้
นั่น พอดีมับ
ครับมื้อนี้ได้เห็ดขมมันจากดงระแนงไปแล้ว
แกงซะหน่อไม้พอดีไอ้เอ้ย
แม่นมันนี่สิแกงใส่หน่อไม้พร้อม
จ้าแม่สมว่าปูปีกายนี่พี่น้องได้กินแล้วจ้า เพี่ย มีแต่หนอพ่อมงามพี่น้องสิเอาไปเผาอ้น ซุปก็ได้ลูกค้าผู้ใดมาหนาคอก แม่สมว่าให้เก็บเอาเลย
อ๋อเก็บเอา
ว่าแต่มาเยี่ยมมายามกันบ่ซื้อกับบ่ว่ามาเลย
อ๋อมาเก็บฟรีก็ได้
จ้ามาเก็บฟรีเลย แม่เขาปลาไผ่ไปซื้อกับเฮียแตกไรเอ้ย
<laughs>
<laughs> ไปพี่น้องไปเบิ่งว่าบัดนี้ฝนสิตกค่ำแล้วจ้า
คุณแม่ด่าขี้
ว้าย <laughs> บ่เป็น FC เห็นดากละบ่บัดนี้
<laughs> คุณแม่บหวานแห่งวะนี่ เอาพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมมือนี้นะครับพาแมวสมอมาเบิ่งเปิดราคางัวพี่น้องครับถือว่าเกษตรผสมผสานเนาะมื้อนี้เนาะ เอาก่อนคุณแม่เขาอยากถามเนี่ยออกคลิปว่าหันไปไหนเนี่ยครับว่าหันเนี่ย
อะไรก็จ้า
ออกคลิปว่าหันไปไหนเนี่ยได้ขายดีบ่
โอ้ยกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเบิร์ดสุดโตแล้วค่ะพี่น้องขามาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะสำหรับธนเดชฟาร์มนะคะเด้อพิกัดตั้งอยู่บ้านห้วยย่างค่ะตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้องขาบริหารงานโดยแม่อสมหมู่5คุณคนถามว่าเป็นอสมหรือบ่บ่เด้อค่ะเป็นในน้ำซื่อๆ
<laughs> เขาเจ้าดิฟ้องเขาบ่นี่
อสมตัวจริงจะฟ้องบ่บุพี่น้องมื้อนี้แม่อสมก็มีงัวมาเปิด คุณคนว่าถ่าโทรมาอ้ายเอ้ยโอ้ยตัวนั้นแม่แม่อยากได้ตัวนี้แม่ผมอยากได้ คลิปนี้ผู้ใดเห็นเราฟ้าวโทรมาตัวใดเราฟ้าวโทรรับรองว่าเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ถูกและสวยเหมือนเดิม
แมนปะครับ
จ้ะ
คุณแม่บางหัน
จ้ะ
คือบอกว่ามีราคางวดบืนต้นไอโพสต์บางหัน
หมื่นต้นต้นโทรหาอ้ายว่าอ้ายมีว่าหมื่นต้นต้นมาหอดเฮียนเขาเจ้ามาหนาคอกเพิ่นมีเงินหมื่นกว่าบาทพอดี เพิ่นเลยเอาเลยแม่ลูกแม่พี่น้อง
ได้ไปเลย แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้า เป็นงัวไทยหน่อย
ตาย
<laughs> เลยมาเหลือทุ่ม20,000กว่ามื้อนี้เริ่มต้น20,000กว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เกินเท่าไหร่ราคา
วันนี้ บ่เกิน 60,000มันสิมีคู่หนึ่งที่50,000กว่ามีคู่เดียวเท่านั้นแหละ50,000กว่านอกนั้นสิมีอยู่หลัก2หลัก3จ้ะซะส่วนมาก
บ่เกิน 60,000 ครับ
จ้ะราคากลางๆก็เลี้ยงพี่น้อง
เป็นเติมเงินให้คุณแม่
หวยแตกต่างตายออกเขาไปเอาน้องใหม่มาไว้ถ่ายไอ้หมูหัน <laughs> จ้า
ไปเบิ่งราคางวดแต่ละตัวพี่น้องครับ
มาพี่น้องมาพบพ้อกับตัวแรกนะคะหมายเลข1เบอร์ 1
หมายเลข 1
เบอร์1
เบอร์1
เบอร์1แม่ไทย ไทยกลางไทยผสมพี่น้องส่วนสูง120เซนติเมตรบวกบวกอยู่ดอกค่ะ
นี่คือไทยกลางเนาะ
จ้า
ส่วนสูง120บวกบวก
จ้า ลูกสาวเพิ่นโก้โก้อ้ายเอ๋ย
ลูกสาวแดงแม่แดงลูกแดง
ลูกสาวแดงแต่ว่าบ่โบดนะค่ะเป็นงัวแดงที่ไม่โบดนะคะ
ครับ
แต่ว่าเบิ้งเลื่อมเนื้อลำตัวค่ะเบิ้งคิงพี่น้องแสงอาจจะบ่มีปานใดเพราะว่ามันครึ้ม
มาหมู่ใดบ่มีเด็ดตักเทีย
จ้า
แต่ว่าฝนของบ่ตก
ฝนของบ่ตกดีจังบุญจังคุณพี่น้องเอ้ยแม่ลูกตัวแม่พี่น้องงัวเป็นงัวไทยพี่น้องงัวไทยอีหลีนั่นล่ะ
<laughs> ครับ
จ้าแม่เอา
จะบาท
เปิดไว้ 28,500 บาท
28,500 บาท
500จ้าได้แม่ลูกงามๆไปเรียกพี่น้องราคานี้ส่งฟรี100 โลพี่น้องผู้ลังคนหลายสายโทรมามันเกินกิโลละ100มันเกิน100 โล
ครับ
เฮาคุยกันได้เด้อค่ะแต่ว่าผู้ลังคนเทั้งเสียแมวสมอรถทั้งสีส่งฟรี200 โลเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเข้าใจเด้อแมวสมอเปิดให้พี่น้องต่อถามว่าต่อได้บ่ต่อได้สิน้ำใจให้กันค่ะแต่ว่าก็เอาสมควรสมควรนะพี่น้องเนาะเอาคู่แรกเบอร์1ครับเราไปแบบรวดเร็ววันนี้
ป่ะรวดเร็วพี่น้องค่ะอยากเบิ้งตัวงามๆเบิ้งแอสแม่สมอใหม่แต่ว่าตัวนี้คือแม่ลูกลูกตัวแม่
ไหนอีละมันก็ดู จ้า จ้า
ให้ลูกเก่งน้ำนมเป็นน้ำนมเป็นฟูมปากเลยเนาะ
ให้ลูกเก่งน้ำนงดีจ้า 20,000กว่าอ้ายเอ๋ย
28,000ก็ถูกตัวละ 14,000 สิ
จ้า28,500น้ำแน่พ่อให้เพื่อนได้ต่อ500นั่นล่ะ
เตะเอาคนว่า 28,500 บาทครับพี่น้องครับเอามือนี้เบิ้งฝ่าจังนั้นนะครับเนาะ
จ้า จ้า
เอาตัวต่อไปครับคุณแม่
เบอร์2ค่ะ
เบอร์2
เบอร์2ค่ะ
แม่ลูกป่ะครับ
แม่ลูกคือกันค่ะพูดลูกสาวเพื่อนนั่งขาวๆนี่ค่ะ อีลามาหาแม่เร็ว
อ๋อ อันนี้
เบอร์2 แม่ลูกตัวเมียเหมือนกันค่ะ
เบอร์2แม่ลูกตัวเมีย
จ้าจ้าจ้าแม่เพิ่นสูง129เซนติเมตรค่ะ
คือ ว่าไงว่าเขาซื้อไปนี่บ่มีว่าที่ขาดทุนเนาะเพราะว่าเขาเอาเลือกให้เลย
แม่นค่ะเอาไปเลี้ยงเลย
ได้ลูกตัวแม่พร้อม
จ้าลูกตัวแม่ลำตัวยาวเนื้อหนังดีให้ลูกเก่งคักค่ะ
ครับ
แม่เพิ่นเข้ากินดังเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เสียเข้ากินดังกับหนาเพิ่นเดแวนแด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 นนี่ไอ้นี่
อ๋อหน้าแดน
หนาเพิ่นแดนจ้าสารพลบติพ่อแม่อสมมาขายพี่กับพี่ฟูมักนั่นอยู่ได้ไอ้แต่ว่าให้ลูกดีเด้อค่ะพุ่นน่ะ
แม่นบ่
ลูกกับบ่หนาแดนหนาหยังได้เบิ่งพุ่น
เอาเขาจะเอากินสินมันหรอครับคุณแม่อสม
แมนอยู่เบิ่งลูกมันพี่น้องงามงามไปแต่เอา
จ้าบาทครับคมนี่
26,500 บาท
26,500 บาท
จ้าส่งฟรี100 โล
เอาแต่แม่มันก็คุ้มแล้ว
คุ้มค่าไปแบบรวดเร็วพี่น้องคลิปนี้ผู้ใดท่านกับท่านเด้อค่ะ <laughs> ขายเอามันเอาอีหลายย่างไอ้ไรไม่คอยไม่ไอ้
<laughs> พี่น้อง ไป พี่น้องครับแต่แม่กับลูกมันกับพ่อแห้งแล้วพี่น้องครับบ่แพงดอกนะครับ26,500
26,500 บาทค่ะต่อได้อีกนะคะ
ต่อได้อีกพี่น้องครับ
จ้ะเบอร์3พี่น้องเบอร์3ที่เด็ดเลย
มื้อนี้แมวสองคือฟ้าเถอะมื้อนี้
โอ้ยย่านฝนตกฟ้าแหล่มาแล้วงางวกท่านมีจักเสียน
<laughs>
พี่น้องผู้ละคนว่าอสมงวเจ้าคือทองบกเสียพี่น้องงวได้กินตะเฟียงอันนี้พูดความจริงเลยยังไม่ได้กินหญ้าสักเส้นเลยวันนี้
ครับ
มาตาตลาดทั่วสิเฮ็ดอีหยังแล้วไอ้แดดมันห่อนมันก็ตัดบ่ได้หญ้า
ครับ
ถ่ายคลิปแล้วผู้ใดสิลงไปตัด เมื่อไรอยากหูบแน่จังหน่อยเด้อจ้า
โอ้ ครับ
คู่ที่3แม่ลูกตัวเมียลูกสาวฮุตตันมีใบมีหลอดไอ้ตัวนี้
ตัวนี้เป็นงัวไทยกลางไทยขึ้นมา
จ้าไทยกลางสูง 138 จ้าอันนี้ไม่มีตำหนิเลยค่ะ
138 เนาะ อันนี้เป็นลูกแท้วะนี่คืองามเลยครับ
ลูกแท้ลูกคักคักลูกจริงๆ
ลูกจริง
เอ้ยมีใบมีหลอดไอ้เอ้ย
ๆมีใบมีหลอดทุกอย่าง
มีใบมีหลอดเอกสารครบค่ะอายุ2 เดือน
อายุ2 เดือน
จ้าแม่กับตัวอ่างหนาอ่างอ่างเลี้ยงลูกน้ำนมดีๆค่ะ
จะบาทครับโคมนี่
คมนี้เปิดไว้ 42,000 บาทค่ะ
อ๋อ42,000 บาท
จ้าพี่น้องลูก
ลูกมันงามมันบ่
หลอดเอกสารครบงามคัก
พี่น้องครับว่าไงว่าแม่ตัวนี้ส่งลูกเนาะ
ทรงคักเบิ้งเพียงยืนพุ่นนะ ว้ายอีหาน่ะกินยางหน้า
40,000
<laughs> เบิดแล้วต้นยางหน้าข่อยเลยบ่ได้เก็บเห็ดละโงก
<laughs>
42,000พี่น้องต่อได้อีกค่ะบ่ได้กินข้าวคำเดียวเราบ่ได้ว่าคำใดคำนั้น
ครับ
จ้า
42,000 บาทไม่ได้กินข้าวคำเดียวเนาะ
จ้าซื้อเอาอนาคตพี่น้องเอ้ยลูกงามคักกู้คักกู้ป่านห่านคือเพิ่นว่านั่นล่ะว้ายบ่ได้มากินต้นไม้ ตายแล้วต้นยางหน้าเขาสิได้เก็บบ่เห็นละโงก
<laughs> ตาย
เอาพี่น้องโทรมาเด้อค่ะโทรมาเด้อเขาไปแบบรวดเร็วมื้อนี้คลิปอาจสิเร็วจักหน่อยค่ะ
บ่เป็นอย่างครับคุณแม่แต่ว่าหลังมันแตกหัวตัวนี้พี่น้องครับตัวนี้
บ่เป็นหยังดอกไอ้ ไอ้ทายเพิ่นเบิ่งรถไอ้เอา
เอานะครับ42,000 บาทนะครับ
จ้า
ตัวนี้เขา
ส่งฟรี 100 โลคือเก่า
ตัวนี้เขาเฮ็ดแล้ว มาเบิ่งตัวต่อไปเลยเนาะคุณแม่เนาะ
ตัวต่อไปสิเป็นงัวทองได้ค่ะบัดนี้เอาสิไอ้เขาเอาแม่ลูกให้เบิดเลย
เอาแม่ลูกหมดเลยเนาะครับเนาะ
แม่ลูกให้เบิดเลย ตายเขาป้าเขาดงไปแล้วบัดนี้
<laughs>
ฮ้อนได้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
อันนี้เป็นแม่ลูกครับนี่
เบอร์ไหนนอเบอร์4
ครับ
เบอร์4อันนี้ที่เด็ดของมือนี่เลยค่ะนี่แหละคู่ที่ว่าแพงกว่ามู
ที่เด็ดของมือนี่เลย
พูดอายลูกจ้า แม่ลูกตัวเมียพี่น้องท้องปวดจากบากที่ท่านได้กินฮอตหญ้า
แม่ลูก แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้าหัวโล้นธรรมชาติ
โล้นธรรมชาติ
จ้าแข้งขาลูกเพิ่นตาสะอ่อนบ่พี่น้องลูกสาววีโก้2 ล้านใบหลอดครบค่ะ
ตัวนี้ลูกสาววิโก้2 ล้านใบหลอดครบ
จ้า วีโก้2 ล้านใบหลอดครบ
อันนี้แม่เขาสูงอะไรครับ
แม่สูง137 138ค่ะ
แม่สูง 138 บวกลบนะครับ
138จ้ะ 138จ้ะ ลูกตัวแรกค่ะ
แต่ว่าบัดนี้อย่างสี่เนาะลูกมันนี่หลังตรงเนาะ
หลังตรงแล้วก็โลนธรรมชาติพ่อแม่อ้าย
โลนธรรมชาติ
จ้าวิโก้2 ล้านเด้อค่ะเด้อเบิ้งแข้งขาผู้ใดสีเสื่องวิโก้2 ล้านเบิ้งตัวนี้เป็นตัวอย่างค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้แต่ว่าลูกมันลำตัวยากเนาะ
คุณน่ะ เง่าแล้วก็โลนธรรมชาติแม่เพื่อกะ จบครบเครื่องพี่น้องรั่วเข้าความสมบูรณ์หัวหูหูเจียงเจียง ไม่มีตำหนิเลย
มันได้ลูกตัวของมันตัวนี้
ลูกตัวแรกจ้าไอ้
ลูกตัวแรก
จ้าหุ้นไปยัง
ว่าไงว่ามันเพิ่นเลี้ยงมาถึง
จ้าเลี้ยงบ่ถึงแม่ก็เลยอยากจอยเทิงมือนี่บ่ได้กินหญ้าบอกก็ว่างัวตามกินบ่จอยปานนี้ดอก
มันลูกดูดนม แม่นปะครับ
มันบ่ได้กินหญ้ามื้อนี้
มดมือว่าไงว่าขายงวดดีหลายพัน18ตัว
อุ้ย เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องแม่อสมอบอกเลยว่าไม่มีใครมาทำช่วยนะคะหญ้าก็ตัดเองเลี้ยงก็เลี้ยงเองค่ะงัวหลายๆก็จับผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวค่ะ
มือเดียวเมด คุณแม่โสดปะครับ คุณแม่โสดปะ
โสดค่ะ
เอาคนมาอยู่น้ำปะครับ
ก็หาอยู่ค่ะหางบอนพ่ออยากเจอคนจริงใจละมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเออนั่นไอ้หมูหันจะยกมือเด้อ <laughs>
<laughs>
เอาพี่น้องมาฟังราคากันค่ะ
ราคาครับ
แม่ลูกสาววิโก้2 ล้านหัวโล้นๆค่ะแม่อสมอเปิดไว้52,000 บาทค่ะ
52,000 บาท
จ้าได้ลูกตัวสวยๆจบๆงามๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ
แต่ในลูกมันก็คุ้มหมดเนาะ
คุ้มค่ะไอ้หัวโล้นธรรมชาติผมได้พี่น้องผู้ละคนผลมากมากได้ว่าหัวโล้นธรรมชาติผลว่ามันเป็นเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์
ครับ
จ้าไปเข้าไปเบิ้งเบอร์ที่5เลยบัดนี้
เบอร์ที่
อันนี้เบอร์ที่ 4ค่ะอันนี้เบอร์ที่4
5 พี่น้องเบิ้งลูกมันนะพี่น้องเด้อ
ลูกเก่งค่ะค่ะ
ได้ขายเดี๋ยวไอ้เบิ้งแล้ว
<laughs> ผู้ใดท่านกับท่านเด้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฝ้าโทรมาหาแม่อสมอเด้อค่ะ เอานั่น มัน เอาพี่น้องเบอร์ที่5บัดนี้
ว
partner เบอร์5อันนี้เป็นหัวไทยพี่น้องหลายคนงบหน่อยถามหาแม่อสมอจัดมาทุกเกรดพี่น้อง
ครับ
บ่ได้ว่ามีงามคักบ่ได้ว่ามีแพงคักบ่ได้ว่ามีขี้ลายคัก เฮามีร่วมๆให้พี่น้องเฮาได้เลือกหลากหลายค่ะ
ครับเออ
แม่ลูกตัวเมีย <laughs> อันนี้แม่ผสมแล้วเด้อจ้าแม่คมโตมาแล้วแต่ว่าหากบ่ได้รับประกันท้อง
<laughs> ครับ
จ้าข้อมูลมาแบบนี้เขาก็ตอบไปแบบนี้
ครับ
ลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูกอ้ายเอ้ยเบิ่งเปียง
ลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูก
งัวจะได้จะให้ลูกเก่งคักเก่งแน่แต่เบิ่งแน่
ครับ
ส่วนสูงก็120ล่ะพี่น้องงัวไทยเนาะ
ครับ
จ้าพี่น้องเบิ่งเอาเปียงความงามความจบ
จะบาทครับคมนี่
28,500 บาทค่ะ
28,500 บาท
ตามถึงตัวละ14แม่ไอ้
ตัวละ14,000 บ่แพงไงเนาะ
ว้าจะได้มาสีแพงเนาะ
แมนป่ะครับ นี่
มึงเจ้าไปเบิ่งตลาดมึงเจ้าสิซื้อได้บ่ล่ะคันบ่แม่อสมซื้อมา
แมนป่ะครับไปซื้อเองเมื่อไหร่ดิ
ไปซื้อเองนะหอยเขาจิย่องหัวแล้วพี่น้องเอ้ยมาเอานี่ของดีมีความรับประกันให้นี่
ครับ ว่าไงตัวนี้คือ28,000 บาท
จ้าหูเชื่องทุกตัวพี่น้องง่วแม่สมอบ่มีตัวใดว่าสิไปให้ไปส้น
ส่งฟรี100 กิโลเมตร
ส่งฟรี 100 โลค่ะพี่น้องคะนับจากคอกแม่อสมนะคะนี่คู่นี่แหละแห้งคุ้มคักไอเปิดถึงราคาบ่บุ <laughs> ลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูก
ครับ แมนบ่ แม่มัน ลูกซ้ำแม่แม่ซ้ำลูกนะครับเนาะ
จ้า
ปะถึงตัวละ 14,000
ไปพี่น้องเบอร์6เข้าไปเบิ่งเบอร์6บัดนี้เบอร์5เด้อค่ะเด้อ
บ่แพงหรอกเนาะ
จ้าเบอร์6เป็นแม่ลูกคู่สุดท้ายแล้วปูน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 
มื้อนี้มาแบบเร็วเร็วเร็วครับพี่น้องครับ
มาแบบเร็วๆพี่น้องขา
มาเพราะว่า
มาไอ้ มาทางพี่บัดนี้คือลืมคิดพ่อตัวนี้ว่ามันมีลูก
ผมเหมือนเลิกงานค่ำพี่น้องครับน้องกับค่ำตอนนี้สิ6
จ้า
โมงแล้วเสียงก็สิเมิดแล้วพี่น้องครับ
แฟนกันเบิดสิได้ลงไปตัดหญ้าได้พี่น้องบัดนี้ งัวท่านมีหญ้าพ่อเสร็จอยู่แต่ว่าหญ้าบ่อึดดอกว่าเลี้ยงหญ้านั่นหลายโพด
ครับ
แต่ว่าบ่ผู้ตัดค่ะมีคนรู้ใจตัดไว้ทาก็คือสิดีเนาะไอ้ <laughs> ค่ะแม่นมีผู้เฮ็ดไว้ทาเอาพี่น้องนี่เบอร์ที่6ค่ะแม่ลูกเทพๆคือกัน
ประกาศหาเลย แม่ลูกเทพ
จ้าแม่สูง133ค่ะ
แม่สูง 133นี่ลูกตัวแม่เนาะ
จ้า ลูกตัวแม่ค่ะ แม่ก็ว่าบ่ทันเซิงดอกค่ะขอมูลมาจังซี่แต่ว่าลูกบอกได้บ่ต้องถามเด้อพี่น้องแม่สมอบ่ลูก <laughs> เป็นงัวนาคนะพี่น้องเด้องัวนาคคือหยังขนตาแดง
โอ้ ครับ ครับบ่หูเนาะ ขนตาแดง
ขนตาแดงเหมือนแม่ลูกก็แดงนะคะแต่ว่าไม่ใช่เป็นวัวหางดอกนะคะเป็นงัวนาคพี่น้อง เบิ่งลำตัวลำคิงเบิ่งตัวเบิ่งตนมันมีนมติ่งหนึ่งนะคะ
อ๋อมีติ่งหนึ่ง
มีติ่งหนึ่งน้อยๆค่ะอันนี้แจ้งไว้หาละคนเพิ่นตีคักตีแน่
โอ้ตีคักตีเนี่ย
แม่ตามแล้วอสมอบ่ตีมันสองติ่งกับบ่ตีงัวมันให้ลูกออกลูกได้คือเก่า
ครับ
มันไม่ได้ส่งผลไปถึงลูกบางตัวนะพันธุกรรมมันบ่มีติ่งกับมีส่งไปหาลูก
ครับ
แม่ลูกงามๆพี่น้อง
ครับ
ราคา30,000 บาท
เท่าไหร่ก่อน
30,000
30,000 บาท แม่ลูกคุณเนี่ย
<laughs> จ้าลูกตัวบักใหญ่
30,000 บาท
<laughs> จ้า30,000 บาท
ไอ้ก็ได้ช็อกอยู่ราคานี่แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้า จ้า
30,000 บาท
30,000 บาทจ้า
ปกติทำเป็นแม่ลูกตัวผู้นี่37,000ผมเนี่ย แต่ไม่ได้กี่
ว้าย เอานี่เบิ้งเปียง
เอาพี่น้องครับ
บ่สีลายได้พี่น้องดอกแม่มันก็หู้พร้อม
สมัยกี้
ลูกตัวนี้ตัวที่3นะคะ
ผมทำงานมาตะกี้นะครับตัวเนี้ยแม่ลูกลูกตัวแม่สี่สามประมาณ40,000 กว่าบาทตอนนี้คือ30,000ซื้อ
จ้า 30,000ซื้อพี่น้องต่อได้อีกจักน้อยส่งฟรีให้100 โลค่ะผู้ใดอยู่ไกลอยากได้แบบเหมาๆจะได้สุด ตั้งฟาร์มไปเลี้ยงคุยกันได้รวมๆกันหลายๆโคมแม่อสมก็เอากำไรด้วยไม่เยอะค่ารถเขาก็คุยกันค่ะ
ครับ
ส่งถึงที่
ส่งถึงที่
จ้ะไปพี่น้อง
30,000 บาท
30,000 บาท
โอ
เปิดแพงอะไรมันนั่น้ได้ขายไอ้เอ้ยเอาของดีของถือไม่พี่น้องเขาเลี้ยงโลด ให้เพิ่
ไอ้กับวินราคาไอ้บอกว่ารู้ว่าได้ถือได้แพงเหรอ
นคิดฮอดคิดถึงอสมเนี่ยเด้อแม่ลูกบัดถือกแม่ท้องบัดมาแพงอ้ายเอ๋ย
แม่นปะครับ
โอ้ยงัวแม่ม่านมันแพงก็งัวแม่ลูกพี่น้องเอาแม่ลูกไปเลี้ยง แต่แม่ม่านก็ดีคือกันละซื้อให้แน่ เบอร์ที่7ใบ
ไอ้ก็ลืมแล้วล่ะ
1 2 3 4 5 6 7จ้ะเบอร์ที่ 7แม่ท้องจ้า
7 แม่ท้อง
แม่ท้องพริกแดง3 เดือนจ้ะโอ้4 เดือน
ท้องพริกแดง4 เดือน
จ้าสูง142 เซนติเมตรค่ะพี่น้องค่ะ
สูง142 เซนติเมตร
ลูกตัวที่3ในท้องพี่น้องงัวตัวนี้เป็นงัวเปลือกหนาเปลือกหนาคือหยังค่ะพี่น้องเบิ้งท้ายมันพี่น้องเบิ้งหนังเบิ้งบือเบิ้งลึงมัน คันสมบูรณ์อ้วนเต็มที่มันสิใหญ่บักคักค่ะงัวแม่นี่
ครับ
จ้า
บอกไงบางมันนี่คือมันไม่ได้สมบูรณ์ซื้อเนาะ
มันพึ่งแยกลูกออกบ่โดดแล้วมื้อนี้บ่ได้กินหญ้าบ่ง่ายจ้ะ
ไม่ได้กินหญ้า
กูละคนบัดสิมาคอมเมนต์มาแม่อสมว่างัวคือจอยแต่พี่น้องงัวเลี้ยงลูกมันก็จอยธรรมดางัวเลี้ยงลูกค่ะ
ครับ
คันรับรองว่าขยูน้ำแม่อสมมันอ้วนบ่สุโตพุ่นละค่ะพี่น้อง
ครับ
อันนี้มันเป็นงัวซื้อมาขายไปพี่น้องต้องเข้าใจเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาซื้องัวจอยไปเลี้ยงให้อ้วนนั่นคือคนเก่งค่ะ
ครับ เท่าไหร่นะครับตัวนี้
ตัวนี้แม่อสมเปิดไว้ 28,500 บาทค่ะ
ฮะ
<laughs> จ้า 28,500 บาทพี่น้องได้งัวตัวสดๆใหม่ๆใสๆไปเลี้ยงรับประกันทองอัตราเศร้า
28,500 บาท ประกันทอง
เรียบร้อย
ท้องแท้ท้องปลอมค่ะ
ท้องแท้ค่ะท้องหอดผู้จูง
แม่นปะครับ พูดจุงหนึ่งกินซีเคพอเบียงเสียเด็กเขามาอยู่น้ำ
จ้าอยากกินยาพี่น้องงัวกินยาเก่งสู้โตค่ะ
ห้อยเอาคือรถไอเบียงมือนี่ ถ้าไอซื้อเลี้ยงบาทตัวนี้
<laughs> มีแต่ตัวถือๆ ไอ้ซื้อเขาจังคุยกันหลังไม่พี่น้องสิว่าเขาต่อกันได้หลาย
<laughs> อันนะ
28,500 ค่ะ 8,500 บาท
28,500 บาท
ผู้ใดว่าเบิงบ่คักคลิปเร็วโพด add ไลน์มาเด้อจ้าเด้อ add ไลน์มาแม่อสมอสิส่งให้เบิงค่ะเป็นไลน์ตูไป
ครับ มือนี้แมวสมอฟาว
มื้อนี้บ่เป็นหยังพี่น้องเทั้งฝนสิตกเทั้งมันสิค่ำเทั้งงัวเฮาเหลียหลายค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะเทั้งหญ้ากับท่านได้ตัด
ปะ ปะ คักคักเนี่ย28,500 บาทพี่น้องครับ
28,500 จ้า
คุณแม่อาบน้ำไม่ใส่คือเฮียแตกเฮียโศกใส่มือนี้เนาะ
โอ้ยเปียกเบิดแล้วล่ะอ้ายเอ้ย
คักคักเนี่ย
เอาอีผูกอยู่นี่มันยางไปใส่แล้วบ่หัน
ฮะตัวนี้เดีย
โอ้มันตูดไปฝุ่น <laughs> เอาพี่น้องแม่ท้องต่อเลยค่ะ
ครับ
เบอร์ที่7บ่ไอ้
ม่อนแปดอะเตี๋ย
หลงเลย1 2 3 4 5 6 7เบอร์7
ตัวต่อไปเดี๋ย
นี่ละเบอร์ที่7
เตี๋ยเอาเบอร์ที่7กับ7
1 2 3 4 5 6 7เบอร์8
เตี๋ย
เบอร์ที่ 8
นั่น ไอ้บอกว่า8 8 8เสื้อไอ้เนาะ
8นะพี่น้องเด้อจำซอยกันเด้อห้างเทียมมันกะหลงพี่น้องหลงห้างเทียมหลงหอดราคา
<laughs> มันงัวหลายได้แต่เป็นเบอร์เนาะไปกี่คือตัวนั้นตัวนี้ซื้อเนาะตัวนี้เขาต้องบอก
จ้า อันนี้ แม่ท้องค่ะ
แม่ท้อง
หนอกตั้งโจโก้พี่น้องเอ้ย เป็นงัวนวลดางค่ะเครื่องผ้าเครื่องอุ่มค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ ตัวนี้แม่ท้อง
จ้า
ผสมเนี่ยเดือนนะครับงวดตัวนี้
ผสมได้3 เดือนจ้าไอ้ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะสูง148
ผสมได้ 3เดือน
เซนติเมตร
อันนี้คือเป็นงัวเฟี้ยนไงเนาะ
หัวเฟียมใหญ่ค่ะ
เท่าไหร่ครับราคา
ราคาเปิดไว้ 2,000 บาทจ้ะ
32,000 บาท
จ้ะต่อรองได้อีก
ประกันท้อง
ประกันทองแต่ว่าตัวนี้มีนมติงค่ะพี่น้องค่ะ
มีนมติง
จ้ะแล้วก็ติงคู่พร้อม
ติงคู
จ้ะอันนี้แกล้งให้ทราบแต่แม่อสมบ่ได้ติค่ะอันนี้แกล้งให้ทราบ
ก็บอกไอ้คือ
ติ่งคู่หลังน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ
ไอ้เหลือบ่เห็นไหม
จ้ะติ่งคู่หลังน้อยๆง่วงหูเชื่องๆพี่น้องกินเก่งง่วงแม่อสมเนี่ยกินเก่งแล้วก็จับบ่ายได้คู่โตค่ะ
ครับ
จ้ะเฟรมใหญ่ๆเลยจ้ะ
ตัวนี้32,000เนาะ
32,000ต่อรองได้อีกพี่น้องขามันเป็นงัวเฟรมใหญ่เด้อค่ะเด้อ
ตัวนี้ไม่รู้ตัวประมาณ
ลูกตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองก็ไปนะครับเนาะ
จ้ะตัวที่สองกำลังสิไปนี่พี่น้องขาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ไปไอ้หายใจบ่ทัน
<laughs> หมายเลข8เนาะนี่เนาะ 8เด้อพี่น้องเด้อ
8 ครับ8 32,000 บาท
8 จ้า เอาเบื้องหมายเลข9บัดนี้
ไอ้เบิ้งแล้วตัวนั้น28,500จะได้ขายก้อนมูตัวเขาเงานะ
<laughs>
ไอ้ยังติดแตกตัวนั้นอยู่
อ่ะเบื้องหมายเลข9ค่ะ9ดี10ดีพี่น้องเอ้ย ผู้จบผู้งามครับบ่พี่หมายเลข9
เก้าดี10ดีตี
9ดี 10ดีพี่น้องเอ้ยมาเอาหมูไปเลี้ยงบ่เป็นงัวได้หนิหมู
หมู
แม่ท้อง4 เดือนกว่าๆจ้ากับช็อกโกแลตค่ะ
ท้อง4 เดือนกว่าๆเนาะ ครับ
ใบหลอดครบพี่น้องขาส่วนสูง147 เซนติเมตรค่ะ
ตัวนี้มันคืออ้วนครับตัวนี้
อ้วนใหญ่หนาค่ะเจ้าของเก่าเพิ่นเลี้ยงดีแห้ง
ครับ
เลี้ยงบ่ดีแต่เฮ็ดเสียกกินดังงัว
ครับ
มันกินเข้าไปไม่เอาสมอเลยเลียตูดมันพี่น้องแต่มันกินคักก็เลยตัดออกใส่เมาผู้ละคนว่าเป็นตาจูงได้บ่จูงได้เด้อพี่น้องเด้องัวมันเป็นเสียกแต่งัวมันหูขาดังมันบ่ได้แข็งค่ะ
ครับจะบาทครับตัวนี้
ตัวนี้แม่สมอเปิดไว้42,000 บาทจ้ะ
42,000 บาท
จ้ะมันเป็นงัวเฟียมใหญ่งัวงามพี่น้องตะกี้ขายบ่หลุด55,000ได้อ้ายนี่งัวส่งนี่
ครับ
เออเบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งหนอกเปียง
แต่ว่างัวตัวนี้ครับเนาะ
ใหญ่คักใหญ่ก็มูแล้วก็งามก็มูค่ะมื้อนี้
ใหญ่กว่ามูงามกว่ามู
จ้ะ42,000จ้ะ
42,000 บาทพี่น้องครับ
ประกันท้องประกันตำหนิเด้อพี่น้องเด้อมาเอาไปเลี้ยงค่ะงัวสุดนี่มีแต่พอเอา
ประกันท้องประกันตำหนิ
จ้ะตรวจเรียบร้อยช็อกโกแลตใบหลอดครบจ้ะพ่อพันธุ์กำลังมาดังเลย
ครับ ให้เก้งเงินเม็ดสีนั่นวะครับ
จ้ะอันนี้เป็นงัว
กล้ามเนื้อพร้อม
นวลพี่น้องนวลแดงเข้มๆเบิ่งหนอกเบิ่งไห้ เว้ยในใจอยากเอาไปตาเลี้ยงคืออย่างนี้ไอ้งัวแม่นี่มันเป็นตาเลี้ยงพวกเปียง
ครับ
มันหูมันเชื่องพร้อมค่ะ
เนาะเชื่องเนาะจูงเหรอมา
จ้ะ มีนมติงหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บอกกันไว้มีนมติงหนึ่งค่ะ
งมติงหนึ่ง
จ้ะมีนมติงหนึ่ง
ไอ้ซ่องก่อน
เอาอีหลาเพิ่นซองนมดูอีหลาเอ้ย
โอ้เนี่ยน้อยนะ
จ้านมติงหนึ่งบอกกันไว้พี่น้องผู้ลังคนเพิ่นตีกระดักกระดอค่ะ
ไป
เอาพี่น้องมาหมายเลข9เด้อนี่เด้อมาอีหลามาเขารักเฮาแม่สิไปตัดหญ้าให้โอ้ยฝนก็สิมาให้แม่สิได้กินข้าวโพดมักบุอ้ายเอ้ย
แสดงว่า บ่มีเข้าจูงไงก็มีเข้าตัวนี้
จ้ามีเข้ามันเจ็บพี่น้องมันแทงมันเข่าเลิกโพด
อันนั้นมันเจ็บดังนี่ถอยหลังกันครับ
แม่นจ้าเอาอันนี้เอาสาวนาแว่มาให้เบิ้ง
สาวหนาแว่
สาวนาแว่คลิปก่อนก็มีนาแว่ก็ได้ขายเร็วเร็ว
แมนปะครับ
อันนี้ก็หน้าแว่อีกค่ะ
หน้าแว่
จ้า สาวนาแว่ค่ะพี่น้องขาท้อง5 เดือนกับพริกแดงค่ะ
อันนี้ท้องแรกท้องสองครับ
ท้องที่สองจ้ะ
ท้องที่สองเนาะ
จ้ะตำนี้คือนาแว่ค่ะ
สาวแว่
จ้ะสาวแว่แรน หนีเด้อ
อันไอ้กับวินน้ำง้อแหละมันยางวนลายกับวนน้ำมัน
จ้ะ
<laughs> คนเบิ่งก็สิตาลาย
สูง 140บวกจ้ะ
สูง140บวก
จ้ะ
นะครับ
หูเชื่องเชื่องพี่น้องเอ้ยผูกดามจูงได้ง่วงบานๆเฮ้า
ครับ จะบาทครับตรงสิ
29,000จ้ะ
29,000
จ้ะ
จะเดินกับทองไว้
ท้อง5 เดือนจ้ะ
ทองหาเดือน29,000
จ้ะ
โอ้ตาย ปะเก็บ
ขายเอามัน
เก็บเก็บ ได้ขายไม่ได้ขายกับซอยยูทูบละ
บ่ได้ขายกับบ่ขาย <laughs> บ่ได้ขายกับบ่ปล่อยถิ่มบ่ขายกับเลี้ยงคือเก่านั่นแหละจ้า
บ่ไอว่าถือคักนะครับ
อุ้ยอาจจะหนูอยากหาของดีๆมาให้พี่น้องบ้านเฮาได้เลี้ยง ผู้ลางคนโทรหาว่าไปซื้อ ว่าอันนั้นอันนี้มาแตาทางอื่น เสียดายมาพ่อไม่เอาซอมอซาโพดว่า <laughs> เอาพี่น้องซื้ออีกคือเก่าแล้วมีเงินก็ซื้อไว้อีกคือเก่านั่นล่ะงัวนานา
ครับ ครับ
เอาอีนี่เอาไว้สุดท้ายซะอีกินต้มน่องนี่
กินต้มน่องบ่
โอ้ยเข้ากับขาดพี่น้องเอ้ยบอลมีเวลาเปลี่ยนสิเปลี่ยนให้อยู่เด้อค่ะผู้ใดเอาแม่นี่
อ๋อสิเป็นเข้าให้อยู่
จ้าอันนี้แม่ท้องจ้า แยกลูกใหม่ๆค่ะบอนพ่ออาทิตย์พี่น้องหัวตาเศร้าห้องนมยังไข่อยู่นั่น
ครับ
ท้องแล้ว2 เดือนก็ช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อทองแล้วสองหนึ่งก็ช็อกโกแลตเนาะ
จ้าใบหลอดครบตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยค่ะ
ใบหลอดครบอัลตราซาวด์เรียบร้อย
จ้า สูง138ค่ะ
สูง138นะครับ
จ้า ลูกตัวที่3ในท้องค่ะพี่น้องค่ะ
ลูกตัวที่สามในท้อง
จ้าประกันตำนี้ค่ะแต่ว่ามีนมติงติงหนึ่งนะค่ะเด้อบอกกันไว้
อ๋อมีนมติง
มือสิสุดซื้อได้หัวนมติงกับมีแต่นมติงได้มือสิบ่มีกับบ่มีแต่ว่าแมวสมอกับบ่ได้ตีดอกค่ะจ้าแน่น้อยเอาเปาะเดียวนั่น
อ๋อเนี่ย มี เอาไปอีกนี่หน่อยครับเนี่ยเอาไปอย่างเจ้าบ่าวครับตัวนี้
<laughs> ตัวนี้เปิดไว้ 27,500 บาทค่ะ
27,500 บาท
จ้า
มันติติงจักสิบติงมันติงเป็นสองราคาเท่านี้ไหม
<laughs> ราคาซ้ำนี่เนาะอ้ายเนาะ
แมนครับ
รอความสมบูรณ์เด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับ
เดี๋ยวแม่อสมว่าสิเฮ็ดวัคซีน lumpy skin อยู่ข้างหัวสุดนี่พี่น้องเอาไปนี่สบายใจได้เลย
อ๋อเห็นวัคซีนเรียบร้อย
จ้ะมื้ออื่นนัดสินัดคุณหมอเขามาตาเศร้าค่ะ พี่น้องเขาโทรมากินกลางกินกลางมื้อแรกนี่แหละมื้ออื่นส่งแล้วก็วัคซีนพร้อมเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าซื้อนี่คือ
มั่นใจได้แต่ว่าปากเท้าเปื่อยวัคซีนบ่ทันมาค่ะแต่ว่า lumpy skin นี่ว่ามันมาแล้วล่ะเพิ่นโทรมาบอกแล้ว
โอ้ อ๋อเซรั่มปีสกินไฮ
จ้าเสีย lumpy skin ให้พร้อมเทั้งงัวน้อยงัวใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปให้มั่นใจสบายใจได้เลย
ครับ
จ้า
ไปตัวต่อไป
ตัวงามๆ
นะครับ ป้าพี่น้องครับบอกเร็วขักเร็วเนี่ยแป๊บเดียวนะครับ หายใจนั้นกับท่านพี่น้องครับเขาว่าผมว่ามันผมบอกเร็วแล้ว
เมื่อนี้ไปแบบเร็ว จะขึ้นมาหยังลงมา
<laughs> เอาไปผูกไม่กันเลยครับคุณแม่นะครับพี่น้องผมบอกฟังนะผมมาผูนฟ้าคืมฟ้าอย่างพี่น้องครับ
เอาไอ้งัวกินหน่อไม้เจ้าเหรอไอ้จะได้แกงบ่
ฮะ
<laughs> งัวหน่อยสะตาหน่อไม้เหรอ
ห่วย
เอาพี่น้องเขาเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะมื้อนี้แม่อสมอไปเร็วเนี่ยจากหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
พี่น้องสนใจตัวใดอยากซอตัวใดโทรมาซอค่ะ
โทรมาสอนเลยนะครับเนาะ
จากซอตอนนี้โทรมาซอค่ะ
ครับ
รับสาย24ชั่วโมงฮะแล้วคนโทรจากต่างประเทศ
ครับ
คุณละคนว่าโอ้ยมักไม่ออกสมอหลาย
ครับ
มีงบซ้ำนี่ซ้ำนี่จัดให้ได้เด้อเมียอยู่บ้านอยู่ซองวสันเอายินดีต้อนรับหลายๆค่ะ
ครับ ครับ
จ้ากินต้มน้อง
กินต้มน้อง
เก็บผักอีเลิศรอสิคะ
เก็บผักอีเลือดรอ
แม่ท้อง9 เดือนค่ะไอ้บ่นา เกินกลางสิ้นเดือนดอกออกอยู่ดอก
ท้อง9 เดือนแล้ว
จ้าเกมันลันหรอแม่ไอ้
อ๋ออ๋อมันรันอีหลีแล้วเนาะ
จ้าสูง146จ้าหูเชื่องค่ะค่ะบ่หูบ่เอาเงินค่ะงัวแม่นี่
ผสมมันตัวใดก็ครับตัวใด
ทับตูจ้าไอ้ทับตู
ทับโตมาเนาะ
จ้า ทับบามันแดงหัวโลนมากความเพิ่นว่าคือแม่อสมอ มาจากไหนเฮาขายอย่างสั้นไอ้
ครับ
เพื่อหยังเพื่อความสบายใจ
ครับ
บ่อยากเฮ็ดพอง่ายซะเว้าเรื่องใบหลอดบ่อึดบ่อยากอันนี้เว้าให้พี่น้องฟังแล้วพี่น้องที่ซื้องัวทองบ่ว่าสิเป็นฟาร์มแม่อสมอหรือฟาร์มผู้อื่นก็ตาม ให้ทำใจไว้50-50 อาจจะออกในใบหรืออาจจะออกชาโลเล่ออกแองกัสนี่มันมีเจอมานะมาบ่อยแล้วไอ้
ครับ ครับ
เพราะว่าหยังเขาบ่ฮู้ว่าผู้ใดผู้เสื่องผู้ใดผู้เสียบ เราไม่รู้ที่ไปที่มาเนาะ
ครับ ครับ
ได้มาจากไหนแม่สมอกับขายจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อบ่มีกะว่าบ่มี
ครับ
มีกะว่ามีงัวน้อยคือกันมีใบกะว่ามีใบบ่มีใบกะว่าบ่มีใบค่ะ
ครับ
จ้ะแม่อสมอชัดเจน
ชัดเจนเนาะแม่เนาะ
คือ ให้พี่น้องทำใจไว้ค่ะซื้องัวทองขันย่านว่ามันออกบ่คือใบเนี่ยให้ซื้อแม่ลูกเขาเห็นลูกมันแล้ว
ครับ
อ่ะอันนี้บอกกันไว้พี่น้อง
จะบาทครับตรงเสียงคุณแม่
ตัวนี้เปิดไว้ 39,500 บาทค่ะ
39,500 บาท
อีนี่สิใหญ่ก็อีอ้วนค่ะแต่ว่ามันหังบ่อ้วนซ้ำอีนั่นซื่อๆ
ครับ
เป็นงัวเฟรมใหญ่เลยจ้ะอีแม่ก็ว่าบ่อยากขายดอกคันบ่ได้ขายก็สิว่าจะกินต้มน่องแล้วพี่น้อง
ว่าจะกินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ติ
เอาแล้วพี่น้องแม่สมอเท่าประสบการณ์ที่เลี้ยงงัวมาเนาะไอ้ที่ซื้องัวมาขาย งัวตัวใดมีกลิ่นโตหอมๆนี่ ให้ลูกเก่งๆเด้
อืม แม่นบ่ครับ
อีนี่มันมีกลิ่นพิเศษของมัน
คุณแม่พอดีไอ้สาบานไปหลายหม่องไหม
<laughs> เอาพี่น้องงัวตัวนี้มันสิให้ลูกเก่งอยู่ดอกกลิ่นโตมันหอม
ครับ
แม่สมอสังเกตเอางัวมาขายตัวใดมีกลิ่นหอมๆนี่ลูกจะสวยมาก
ครับ
เอาจะสั่นละค่ะพี่น้องค่ะเก็บผักอีเลือดรอเด้อค่ะเด้อ39,500กิ่งกลางโทรมากค่ะหาเบอร์แม่อสมอ
อ่ะเบอร์ติดต่อครับคุณแม่
จ้าเบอร์ติดต่อ083ค่ะ
083
797
797
5939ค่ะพี่น้องค่ะ
5939
แม่อสมหมู่5โทรมาได้24ชั่วโมงพี่น้องอยากได้แบบใดต้องการแบบใดจัดให้ได้
ครับ ครับ
บัตรที่นี่สิเว้าอันนึงสู่ฟัง
ว่า
สุดว่าหันเนาะมีครูหนึ่งลูกค้าโทรมาเอา ทางพุ่นละทางโคราชทางหยังพุ่นละ ไอเอ้ยโทรมาว่าอยากได้คู่นี่แม่อสมกับฟ้าวหารถให้ถ้าได้รถวันนี้ผมถึงจะเอาว่าสั่น
ครับ
เฮากับฟ้าวหารถรถตีจากสารคามมานี่ วันนี้ง่วขึ้นรถแล้วก็โทรมาว่าวัวขึ้นรถยังครับที่ขึ้นแล้วค่ะแล้วเขาก็วางสิเนาะเอามัดจำไว้1,500แม่อสมกับบ่ได้อีหยังหลายบ่ได้คิดเป็นเคสแรกที่เจอเลย วันที่นี่ท่านหลวงก็โทรมาอีก วัวเป็นแม่ลูกกันจริงๆไหมครับเป็นจริงๆค่ะประกันท้องไหมครับประกันค่ะเริ่มว่าเอางัวนั่นแหละแต่ว่าบ่ทันมีคำบอกสิบอกกับเฮาพอหอดเที่ยงยื่นเลยเที่ยงยื่นออกไปสิบอกขอนแก่นโทรมาว่าไม่ต้องมาส่งนะครับไม่รับพะนะ
ครับ
เอาตายพี่น้องแม่อสมก็เลยเสียความรู้สึกเงินจำส่ำนั้นบ่ได้อยากได้เด้พี่น้องค่ะ คันพร้อมอีหลีจั่งสั่ง บ่ว่าสิเป็นนำฟาร์มแม่อสมหรือว่าฟาร์มผู้อื่นก็ดีพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ขายนี่มันเสียความรู้สึก เฮาหาของดีๆถืกๆมาให้แล้ว อย่าเฮ็ดกับเฮาจั่งซี้เถาะ พร้อมอีหลีจั่งสั่งค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าว ฝากพี่น้องไว้นะเด้อ <laughs> ฝากติดตามคอกงัวแม่อสมค่ะ เอา ไผอยากกินต้มน่องต้องเอาตัวนี้
ครับ
จ้ะ เอาไปเลี้ยงออกตัวแม่ตัวเถิกบ่ฮู้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลี้ยงงัวน่ะใหญ่ค่ะ ใหญ่งามค่ะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้แม่อสมกราบขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ